ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นสภาพของแม่น้ำกกนะครับไหลเข้าประเทศไทยที่บริเวณตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็จะมีสีขุ่นคล้ายกับตะกอนดินโคลน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำบอกว่าน้ำกกเนี่ยปกติจะต้องมีสีใสและประชาชนมาเล่นน้ำแต่ตอนนี้สภาพน้ำค่อนข้างขุ่นแพเล่นน้ำร้านอาหารริมน้ำตอนนี้ก็บอกว่าแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวได้รับผลกระทบอย่างหนักครับ
แล้วปกตินี่ ช่วงหน้าหน้าแล้งเนี่ย ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ย ส่วนมากคนชาวบ้านเนี่ยเขาจะมาลงเล่นน้ำกัน แต่นี้ไม่มีแล้ว ไม่กล้าเล่น พอน้ำมันขุ่นปกติจะใส
สาเหตุที่น้ำกกขุ่นชาวบ้านที่อาศัยริมน้ำกกบอกกับทีมข่าวว่าได้รับข้อมูลมาจากญาติในฝั่งประเทศเมียนมาว่าเกิดจากการทำเหมืองแร่ทองคำต้นแม่น้ำกกครับตอนนี้หลายคนก็เลยกังวลไม่กล้านำน้ำกกมาใช้เพราะกังวลผลกระทบจากสารพิษที่อาจจะปนเปื้อนมากับน้ำครับ
แล้วบางคนก็มีญาติอยู่ทางโน้นอย่างเงี้ยค่ะ มาก็ มันก็โทรคุยหากันได้อย่างเงี้ยเนาะโทรศัพท์หากันได้ว่าเออทำไมน้ำทางนี้ขุ่นจังเขาทำอะไรทำถนนเหรออย่างเงี้ยเขาบอกไม่ใช่เขามีการทำเหมืองทองเขาร่อนกันทุกวัน คนงานเยอะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ที่บ้านอะไรนะที่เขาทำกัน
ที่บ้านมันห่างไปจากมันเป็น ห่างจาก เราก็ไม่เคยไปเนาะมันน่าจะก่อนถึงเมืองศาสตร์อะไรอะค่ะ
ด้านสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งไม่รอช้านะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบเก็บตัวอย่างจากแม่น้ำกกทั้งที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ยาวไปจนถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งน้ำกกเนี่ยจะไหลผ่านเชียงรายแล้วก็ไปลงที่แม่แม่น้ำโขงที่เชียงรายนะครับก็เก็บจุดละสามตัวอย่างเอาไปตรวจจุดที่น่าสนใจก็คือที่บ้านแก่งตุ่มอำเภอแม่อายจุดนี้เป็นจุดที่น้ำกกไหลเข้าสู่ประเทศไทยพบว่าน้ำมีความขุ่นมากกว่าปกติ แปดถึงเก้า เท่าครับ
ทางสำนักงานเรานะครับได้นำตัวอย่างน้ำมาตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับซึ่งตรวจหาโลหะหนักนะครับอย่างเช่นว่าตรวจหาเหล็กแมงกานีสนิกเกิลนะครับพวกแคดเมียมนะครับแล้วก็สารหนูสารประหลอดนะครับตะกั่วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำการตรวจอยู่นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราตรวจเพิ่มเติมก็คือตรวจหาไซยาไนด์นะครับซึ่ง สิ่งที่เราตรวจก็คือว่าอาจจะสัมพันธ์กับเรื่อง การทำกิจการบางอย่างในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา
ข้อมูลจากแผนที่ Google Earth บริเวณต้นน้ำกกพอเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงสภาพของการใช้ประโยชน์ที่ดินในปี สองพันยี่สิบ บริเวณต้นน้ำกกก็คือบริเวณเมืองศาสตร์รัฐฉานประเทศเมียนมายังไม่พบกิจกรรมการเปิดหน้าดินนะครับแต่มาปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า พบมีการเปิดหน้าดินจำนวนมากที่น่าสังเกตกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำกกก่อนที่จะไหลเข้าสู่ประเทศไทยที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ไหลผ่านอำเภอเมืองเชียงราย เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาของเทศบาลนครเชียงรายด้วยนะครับ แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ระยะทางกว่า สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร สำหรับข้อมูลการตรวจโลหะนะครับ หรือว่าสารพิษในแม่น้ำกกเบื้องต้นสำนักงานสิ่งแวดล้อม และควบคุมมลพิษที่หนึ่งระบุว่าตรวจไม่พบไซยาไนด์ ส่วนสารพิษอื่นๆ อย่างเช่นสารหนูแคดเมียม แล้วก็ปรอทตะกั่วเนี่ยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม ซึ่งประชาชนที่จำเป็นจะต้องใช้น้ำในการผลิตน้ำประปา ก็ยังคงต้องมีการตรวจเข้มงวดในกระบวนการผลิตเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะครับ